ลูกกบ ตัวละ1 บาท นี่ครับ ขายแล้วครับที่ดีดครับที่วาริชภูมิ นะครับ ตอนนี้ใครอยากได้จองได้สุดยอดครับ ไปดูกันวิธีการ เลี้ยงลูกกบเลี้ยงลูกออสขายครับ รายได้ปีหนึ่งก็ เพื่อนบอกว่ายังไม่หักค่าใช้จ่ายก็ประมาณ200,000ต่อปีหักค่ากินไปด้วยสุดยอดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาดูลูกกบ กับพี่ดีดครับปีที่2ที่มาชมนะสวัสดีครับแนะนำกันครับพี่ดีดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพลงไหนอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
นะเพลงไหนปีกบปีนี้
ปีนี้ก็กำลังเริ่มเพาะกะ
เนี่ย
เพาะแต่มีนามันก็เริ่มได้ขายไปหลายชุดแล้ว
บ่
ขายไปหกบ่อแล้ว
โอ้หกบ่อหมายถึงนี่บ่อที่เราเฮ็ดอยู่นี่
ขายลูกออด แม่น
บ่อประเทศงามๆครับไอ้ดีด
ขายหกบ่อแล้วชุด
ต้นทุน หกบ่อได้ขายไปแล้วลูกมัน
แม่น
บัดนี้พอมันขายสู้มันขายไปได้เขาก็มาเฮ็ดเพาะใส่นี่หรือจังได
บ่ได้ว่าขายบ่ได้ได้เขาตั้งใจเอ็ดได้นี่
อ๋อ
เขาต้องเอา ชั่งกิโลลงเลยนะ
โอ้บ่อนี่
เขาชั่งกิโลลง15โล20โลแล้วแต่เขาเสียนั้นนะ
ครับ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  อันนี้ก็คือตั้งใจเลยว่าเอาใส่นี่เลย
เพราะว่ามีคนสั่ง
ต้องเอาลูกของสิ ตัวจังไดพ่อขายอะไรนี่บ่ตัวน้อยๆนี่บ่
พี่บ่อนี้จะเป็นตัวระบาด
ได้บ่ได้ โอ้นี่ตัวอันนี้ก็ตัวน้อยเนาะ
อันนี้รุ่นหลังนี่
รุ่นหลัง
รุ่นต่อไปมันต้องเป็นพฤษภาพวกนี้
อ๋อ โอ้นี่คือตัวละบาท
นี่
โอ้มันตัวใหญ่อยู่เด้
ครับตัวระบาดขายไปแล้ว 4,000 เมื่อเสาร์นี่นะ 4,200
อ๋อเวลา 4,000 จูซ้ำนี่ในห้องเอาเงียจังไดให้มันกิน
หัวหานปลาดุกน้อยซ้ำนี่นะ
หัวหันบ่
ครับไปใช้หัวหานลูกวัดบ่ได้หรอกมันเปลืองมันหมด
ครับ ได้ดีดถามตรงๆ ปีหนึงนี่ที่เขาเฮ็ดลูกกบขายนี่ไอ้ดีดเฮ็ดประมาณจักตัว คือขายได้นะ
ที่ขายได้ในบ่อ
ปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้วสิได้ขายจะประมาณ 40,000
40,000 ตัว
40,000 ตัวแต่บ่ได้เวลาเอ็ดน้ำมันนะ
อ๋อ
คือเขาช่วงที่เขาสีเดือนมิถุนากรกฎาไปเขาไปเอ็ดเน้นไปทางไส้เบ็ดนะ
ครับครับครับ
หวกไส้เบ็ด
แต่ว่าก็ คันที่เขาจะเฮ็ดว่าเป็นตัวขายนี่ก็คือมีวัตถุประสงค์คือเอาแม่พันธุ์ลงเลย แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นตัวจังซี่
เขาเอาลูกวัดชมนั้นละลากมาเลยพร้อมง่ายเลย
อ๋อลูกออดจากบ่อ
แม่นครับ
ดึงมาโอ้งามงามงามเบิ่งอันนี้คือตัวละบาท
ตัวละบาทแล้วนี่
ผู้ใดสนใจครับตอนนี้บ่อนี่มีเหลือหลายปานใด
ประมาณ 4,000 นี่ละ
4,000 เขตสกลนครมาเอาอยู่บ้านเพื่อนครับ
ประมาณ
แต่ว่าต่างจังหวัดไอ้ดีดส่งอยู่บ่โอ้ลำบากเนาะการส่งเนาะ
บัวได้ส่งเลยครับ ลำบาก มันยาก
คันพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาเอาแต่ว่าก็
แวะมาเอาถ้าพลาดมาก็มาเอานั่นนะ
มาแวะจองก็ได้เนาะสิเฮ็ดไว้ให้
จองก็ได้โทษจองก็ได้
แต่ว่าต้องมาพื้นที่นี่คืออยู่บ้านไอ้ดิด
มันสิลอยต่อระหว่างผู้แสกับกุดเผาเนี่ย
อำเภอวาริชภูมิ
อำเภอวาริชนั่นแหละ
สกลนครถามหาเราเนาะเบอร์ไอดีตเดี๋ยวผมจะหอยไว้ครับการเลี้ยงเพื่อนก็เลี้ยงการดูแลรักษานี่อายุมันประมาณหลายปานไหนละ
ครับ พวกนี้ที่ประมาณเดือนครึ่งนี่แหละ
เดือนครึ่ง ก็ได้เป็นซ้ำนี่ อ๋อได้เปลี่ยนน้ำไปดิ
ถ้าเบิ้งเราต้องเบิ้งสภาพน้ำมัน
ครับ
ถ้าสภาพน้ำบ่ไหวอีหลีมัน เป็นฟองหรือมันมีกลิ่นในจักหน่อยเขาก็ระบายออกนะ
อ๋อ
บ่ได้ถึงกับล้างนะ
ก็คือเขาก็ดูแลออกไป
ครับเอ็นน้ำล้นน้ำอย่างนั้น
สมมติเขาจะซื้อ 5,000 ตัวเขาแถมปะ
ปกติผมขายผมก็แถมแค่100 ละ 5ครับ
อ๋อประมาณนั้น
ครับร้อยละ 5
เนาะแถมอยู่ นี่ครับ
ร้อยละ 5
ขนาดบ่อเท่าไหร่
ตัวนี้มันเป็น3 คูณ 9
3 คูณ 9ลึกลายไปไหน
ลึกกว่าใน2-3ข้อมือเนี่ย2ข้อมือเนี่ยน้ำบ่ได้ลึกเด้ นี่เด้ นี่
อ๋อน้ำบ่ได้ลึก
ครับเพราะว่า มันใหญ่แล้วมันสิบ่มักอยู่น้ำพวกนี้
ครับครับ
มันสิขึ้นงอย แบบนี้เลย
โรคภัยมันมีบ่อยดีคันรุ่นๆหน่อยๆนี่
มีอยู่ครับ
กินกันบ่
มันก็ธรรมดาถ้าที่แคบที่แออัดมันก็กัดกันธรรมดา
นี่ครับ กะ
ถ้าเฮาที่เลี้ยงที่กว้างๆเฮาก็ลดจำนวนมันลงกับมันบ่กัดกัน
โอ้เบิ่งลูกกบครับนี่ครับ
หลายทั้งวีหลายบ่
ผู้ใดหลายเด้เพราะว่ามันเป็นหมื่นบ่ได้ดิดบ่นี่
มันก็คิดว่าจังสันแหละแต่เวลาเอาแล้วมันก็อยู่ประมาณ 8,000 9,000
บัดเท่าไรออกมาแล้ว
ครับ
บ่หนึ่ง คาดการณ์ว่า
เฮาสั่งกิโลเบิ่งเฮากูจักสั่งกิโลเอาลูกออดมาลงในเฮากะว่าสิได้ 8,000 จังซี่เฮาก็ ประมาณ15โล20โลนี่ก็หมื่นกว่าคัน20โล
อ๋อเป็นจังซั่นนี่คือวิธีการเฮ็ดเนาะการดูแล
แม่น
แล้ววันนี้ก็อาหารตอนเช้าตอนแลงไปดิด
แม่นครับอาหารตอนเช้าตอนแลง
เป็นอาหารให้ตอนเช้าแล้วก็เอาผักบุ้งมาโรย
ครับ
ไอ้ดิดตะเลี้ยงมาเนี่ยไอ้ดิดเลี้ยงจักปีละ
ปีที่5นี่แหละครับ
ปีที่5
ครับ
ปัญหามีบ่ประสบการณ์จากของที่เคยเรียนรู้มา
มีหลายอย่าง
ยกตัวอย่างเรื่องการเลี้ยง
ยกตัวอย่างคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็มีโอกาสติดโรคเพราะถ้าเขาปล่อยมันก็เป็นฝนเป็นหยังก็ติดมานะโรคเขาต้องรักษาความสะอาดนะ
รักษาความสะอาด
มีโรคของมันนะมีหมดแหละ
โรคเกี่ยวกับโรคกบนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้น้อยถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่ครับมันขายบ่เบิดเนาะเฮ็ดจังได๋ เขาก็
ถ้าขายบ่เบิดเฮาก็
ตัวละ2 บาทจังซี่
มีอีกบ่อนึงเฮาก็ไปสำรองไว้คือเลี้ยงเป็นกบเหนือกบใหญ่ขาย
อ๋อ
ครับบ่ยากกันนะ ตีเท่าบ่ได้นะ
ครับครับ เอาผู้ใดสนใจครับนี่พื้นที่บ้านผู้แฉะนี่เนาะเนาะ
ครับผู้แฉะต่อว่ากุดเผาแหละ
ผู้แฉะกุดเผาตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิ
ครับ
ผู้ใดสนใจกะมาเบิ่งลูกกบเนาะตัวละบาทได้อยู่ อดีตบ่อนี่ไงดิเด้ เขาเฮ็ดจังได
เพราะอย่างนี้มันกับบ่อเลี้ยงลูกกบขายนี่ละ
เป็นจังไดลูกออดบ่
ลูกออดโอ๊ยตาย
ตอนนี้อดีตขายโลเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ลูกออดที่เอาไปกินกับโลละ200เดี๋ยวนี้
ตอนปัจจุบันนี่
ครับ ถ้าโลเอาลูกออดไปใส่เบ็ดก็30 บาท
มีการไล่มาบ่สมมติว่าตัวนั้นบ่อนั่นสิอายุ
แม่น เฮาจะเอาคู่นี้ขึ้นก้อนแล้วก็ บุกคู่นี้หมดก็ต่อไปก็เลี้ยงคิวไปเรื่อยๆนะ
อ๋อไล่ไปเรื่อยๆ
ไล่ไปเรื่อยๆเฮาผสมมาแบบนี้เฮาก็ทุกนั้นไว้มันสิวนนะ
อ๋อวนไปเรื่อยๆ
หมุนเวียน
ฤดูกาลจากช่วงใดที่อดีตลงเดือนใดที่ลงลูกกบนี่
ถ้าเฮาสิลงก็ลงก็มีนาครับ
มีนา
ครับมีนา
เมษาพฤษภา
ครับ
มิถุนาได้บ่
ปีกายนั่นนะมันโด่งดีเอ็นฮอตได้ฮอตเดือนตุลา
ตุลา
ปีกายนี่
ราคาช่วงใดดีที่สุดเริ่มต้นบ่
ช่วงเริ่มต้นมันก็ขายได้แป๊บเดียว
บ่ แต่ช่วงที่มันเล็งๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เร่งๆมันสิเป็นช่วง มิถุนา กรกฎาสิงหาถ้าใดนะสิงหากันยานี่ เอาขึ้นเท่าละ2บ่อบ่ฮอต4 โมงเช้าเบิดเลยล่ะ50-60 โลเบิด
บ่อหนึ่งอดีตลงแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หลายปานใด
เฮาลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์30-40 ตัวนี่เฮาสิ
เป็นคู่บ่
แม่น เฮาสิเวลาเฮาออกมาเลี้ยงเฮาสิมาเลี้ยงคู่
อ๋อ
แบ่งกันลงนี่เฮ็ด2บ่อ
ครับครับครับ
จำนวนหนึ่งของที่เฮาผสมมาจากบ่อเพาะนี่บ่อนี่บ่อเพาะนี่
ครับ
เฮาสิลากลงมาไว้เป็นคู่เป็นคู่ไปเลย
ไล่ไปจังซี่ตามล็อกเป็นล็อกไป ก็เป็นวิธีการขนาดบ่อไอ้ดีประเทศบ่อสะอาดครับ
ครับ
มันก็ป้องกันโรค
มันหญ้าน้ำหญ้าพร้อมยังมันเฮาย่างเอ็ดนะ
เฮาซื้อผ้าใบมาเฮาก็เฮ็ดจังซี่
แม่นเฮาคุมเลย
แล้วบัดนี้หลังจากที่แล้วกิจการเฮานี่เฮาได้เก็บบ่ผ้าพวกนี้
บ่ได้เก็บเลยครับ
มันบ่กรอบบ่นั่นบ่
เฮาสิใส่ท่อขึ้นให้มันเพียงกับหลังคูบ่อเฮาเลยหลังคันคูเฮาเลย เฮาขึ้นน้ำให้ไว้เบิดเต็มเบิดเลย
อ๋อมันจะ
รักษาพื้น
อ๋อรักษาพื้นผ้ามันจะบ่แตก อายุได้หลายปานใดแล้วผ้าที่เฮาเฮ็ดนี่
2 ปีไปฮอด3 ปี แล้วแต่ดูแลแล้วแต่เฮาดูแล
ไอดีตเอาฝากถึงเกษตรกรเรื่องการเลี้ยงกบจักหน่อยตามความคิดเฮาประสบการณ์เฮานี่
มันก็คือเก่าคือกันนั่นหรอกที่เว้านั่นล่ะคือคนเลี้ยงได้ก็บ่ใส่ใจมันก็คือเก่า ถ้าคนเลี้ยงได้เอ็ดให้มันถึงแล้วก็เอ็ดให้มันถือ มันก็เฮาบ่ได้ไปหาเขาเขามาหาเอาเอง แบบอยู่บ้านก็มีคนมาหาเฮาเฮาก็ได้ขายนะทำได้เงินนะ
ครับ
เงินมาหาเฮาอันนี้บ่แม่นเฮาไปหาเงินนะมันคล้ายๆกัน
เอาเป็นกำลังใจปีที่3แล้วผมมาหาอดีตก็คือยังเฮ็ดคือเก่า
ยังเฮ็ดคือ
ปีนึงได้รายได้หลายปานใดอดีต ตาม
มันเว้าก็จักสิเว้าไปเว้าไปคน
ประมาณ
ประมาณ
เท่าใด
ตีไส้ก็ได้น้อยได้น้อยก็ได้อยู่200,000ประมาณ
ปีนึงนะมีลูกกบจักตัว
มันก็
พ่อกบนะแม่พันธุ์
พ่อกบประมาณหกแม่พันธุ์600
600คู่ได้200,000
600โตกับแม่ผู้อีกก็ประมาณ500-600 700คือกัน
อ๋อก็คือได้อยู่
ผู้กับเมียนะ
ก็ได้อยู่200,000
ครับอัน200,000กับตัวเลขมันเด้ออันนั้นเด้อ
เข้าใจ
แต่เงินเหลือที่เขาใช้เขากินใช้ในหันเบิดนะ
เยี่ยมเอาขอบคุณหลายรบกวนไอ้ดีดขอบคุณหลายขอบคุณมากสุดยอดสุดยอด